เป็นเรื่องของคนที่ฟอกไตแล้ว เป็นเคสของ พี่น้องสองคนเลยเนาะแปลว่าเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
น้องสาวก็ฟอกไต พี่ชายก็ฟอกไต แต่พี่ชายเนี่ยเขาไม่ได้ทานตัวเจลมา เขาฟอกพร้อมๆกันเลยนะแปลกเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็น่าจะเป็นพฤติกรรมการทานที่คล้ายๆกันนั่นแหละ เขาก็เห็นน้องสาวเขาเนี่ยทานตัวเจลเนี่ยมาประมาณ6 เดือนแล้ว เหมือนกับคงจับสังเกตอ่ะ คือรู้สึกว่าทำไมแบบว่าน้องสาวจากที่แบบคล้ำๆแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงหลังจากที่ฟอกไตแล้วนะด
คือ้ฟอกถาวรเหมือนกันใช่ไหมคะพี่
วยจิตใจ ใช่ ด้วยจิตใจด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็ทำให้ท้อแท้เนาะ
อืม ค่ะ
พอเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเห็นน้องเขาเนี่ยทานตัวพี่ก็แนะนำให้ทานปกตินะก็เป็นคู่นี้เนาะก็UMI HRT ปกติเนี่ยแหละ เขาบอกว่า เขาสังเกตน้องเขาอะมีแรงรู้สึกว่ามีแรงเพิ่มขึ้นคือสมัยก่อนเวลาไปฟอกเนี่ยก็จะไปกันทั้งครอบครัวเลยนะครอบครัวน้องสาวเขาอะคือไปแล้วก็ไม่มีแรงก็จะต้องช่วยกันพยุงกลับมาอะไรประมาณเนี้ยนี่คือเขาที่เขามาเล่าให้พี่ฟังเองนะ
อ๋อใช่ ค่ะ
เขาบอกพอหลังๆอะน้องสาวเขาอะสามารถไปฟอกเองคือไปกลับเองได้นั่นหมายถึงว่า
อืม
ทั้งร่างกายทั้งจิตใจอาจจะดีขึ้นแล้วก็สามารถไปไหนมาไหนเองได้เหมือนกับคนที่ไม่ได้เป็นคนฟอกไตอ่ะซึ่ง
ค่ะ
พี่คิดว่าเขาอาจจะไปเปรียบกับตัวเขาเองนั่นแหละเขาก็เลยเขาบอกว่าเขาว่าไปขอยืมน้องเขาว่าทานมาครึ่งเดือนแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันมีแรงขึ้นแต่ส่วนหนึ่งที่มันดีขึ้นเนี่ยคือเรามานั่งคุยเรื่องการปรับอาหารด้วยเพราะเราดูผลตรวจเนาะเราก็เห็นอยู่ว่ามันเกินมาก
ค่ะ
70-80 เนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้ control อาหารเลยทีนี้ถ้าเราสามารถ control เรื่องของปรับลด อาหารที่มันเกินไปหลายเท่าตัวได้ระยะการฟอกก็จะน้อยลงน้อยลงหมายถึงว่าจาก3ก็มาเหลือ2
ใช่
ของเคสของที่พี่ดูแลก็มาสามารถเหลือ1ครั้งก็มีนะเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นน้องสาวเขาว่าจากสมัยก่อนก็3ฟอกสัปดาห์ละ3ครั้งเหมือนกันก็มาเหลือสัปดาห์ละ2ครั้งแล้วก็เหมือนกับผิวที่เคยแห้งเคยดำอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวซีดๆเพราะว่าจะเลือดจางใช่ไหมก็กลับกลายเป็นว่าเหมือนกับเขาไม่ได้เป็นคนป่วยฟอกไตเลยอ่ะ
ค่ะ
เขาก็เลย
อืม
จากยืมทีนี้ก็มาสั่งแล้วก็สั่งไปคืนน้องสาวด้วยนี่น่ารักมากเลยพี่ก็เลยวันนี้ได้ฟังแล้วก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักในครอบครัวเหมือนกันนะเหมือนกับว่าพอตัวเองดีขึ้นแล้ว ก็นึกถึงคนพี่น้องที่เขา มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกันเนี่ยก็ได้ทานเจลของเราเหมือนกันนี่ก็เรียกว่าทานเป็นครอบครัวเลย
ค่ะ
เดี๋ยวก็เลยก็มาแบ่งปันเนอะจะได้มีความสุขไปด้วยกันในคนเขาเรียกว่าอะไรนะ ทูตสุขภาพอย่างเราเนี่ยพอเจอเรื่องแบบนี้มันก็อดจะยิ้มไม่ได้ยิ้มเล็กๆเนอะ <laughs> โอเคค่ะแบ่งปันเท่านี้ค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่ป้อมมากเลยนะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.